วันนี้นายจะพามารับชมกับรถครอบครัวนะคะ Mitsubishi Pajero Sport ค่ะ คันนี้เครื่องยนต์ 2.4 GT Premium นะคะ เดี๋ยวแจ้งค่าตัวน้องก่อนเลยแล้วกันเนาะ 848,000 ผ่อน 14,000 จัดได้เต็มไม่ต้องดาวค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เครดิตดีนะคะพี่ขาดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.89% นะ อยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกับพี่ดิลกรถมือ 2 ได้นะคะ ทางโชว์รูมค่ะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะอะค่ะ มารับชมสภาพเจ้าคันนี้ไปพร้อมกันเลย เนยเปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวพาชมออปชั่นสำหรับรุ่นนี้นะคะ ให้ดูแบบสภาพ clean clean เลยนะคะพี่ขา รถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเนาะในส่วนของเครื่องนะคะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มไม่รั่วไม่ซึมนะจ๊ะค่ะปั๊ม L ปั๊ม R ครบทุกจุดยังสวยๆเหมือนเดิมค่ะพี่ขา แนวสปอร์ตเห็นไหม เดิมโรงงานให้แบบนี้เลยค่ะดูสติกเกอร์มอกนิดนึง ยังติดอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ หัวน็อตใส่กริปค่ะ ไม่มีรอยถอดเนาะคันนี้ค่ะพี่นี่เลยสำหรับออปชั่นรุ่น GT Premium นะคะ ปึ๊บเขามาพร้อมกับกล้อง 360 องศาค่ะพี่ขา ในส่วนของด้านหน้าก็มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้คุณพี่ด้วยเนาะทั้งหมด 4 ตำแหน่งค่ะ แล้วก็มีที่ฉีดตาไฟหน้าให้ด้วยนะ นี่เลยค่ะ มาต่อด้านข้าง ด้านข้างเขาก็จะมีแบบว่าซุ้มล้อมาให้แบบนี้เนาะสีดำรับกันกับสีตัวรถนะคะ ยางกูดลิดค่ะ แม็กขอบ 18 สเปคยางจะอยู่ที่ 265 60 แม็กขอบ 18 นะคะอ่ะซูมดูด้านล่างนิดนึงค่ะพี่ช่างกล้อง รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ไม่มีตัดต่อใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ มาดูรถตัวจริงก่อนได้นะ โชว์รูมพี่ดิลกรถมือ 2 อยู่ชลบุรีศรีราชานะคะ สามารถ search พี่ดิลกรถมือ 2 แล้วตรงตามแบบมาได้เลยจ้า กระจกมองข้างรุ่นนี้เขาคาดด้วยโครเมียมสวยๆเนาะคุณพี่เนาะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวอย่างที่เนยแจ้งนะคะ กล้อง 360 องศาค่ะพี่ขา เป็นตัวสูงมีบันไดข้างให้เวลาเราขึ้นตัวรถจะได้ขึ้นแบบง่ายๆเนาะมือเปิดระบบ keyless ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ กันสาดครบทุกบานเลย รุ่นนี้เขามาพร้อมกับราว rack หลังคาค่ะ ตัวรถสีบรอนซ์เงินแบบนี้คาดด้วยโครเมียมก็เท่ไม่เบานะคุณพี่ขา มาจ้าดูด้านหลังกันต่อเลยสำหรับด้านหลังมีสปอยเลอร์ให้ค่ะคุณพี่ขา แล้วก็จะมีกล้องถอยให้ มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ด้วย คันนี้เขามาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคันเนาะ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าค่ะ ใช้งานง่ายๆ แค่แบบว่ากดปุ่มปุ๊บก็ขึ้นได้เลย เวลาเราปิดก็กดปุ่มตรงนี้ค่ะ ก็ปิดอัตโนมัติเลยจ้า หัวน็อตค่ะ ใส่กริปเลย ไม่มีชนเกิดอุบัติเหตุมาเลยค่ะ
ไม่ผ่านการสักนิดนะ
แนวสปอร์ตสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋าเบาะแถวสุดท้าย ถ้าคุณพี่ไม่นั่งโดยสารเขาก็สามารถพับเก็บเรียบ 50-50 แบบที่เนยพับได้เลยนะ ตรงช่องตรงนี้ค่ะ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนมาให้เนาะ พวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ ค่ะ เกี่ยวกับตัวรถนี่เลยอยู่ตรงนี้นะคะ ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงหรือว่าแบบพวกต่างๆ ตรงนี้เนาะนี่เลยจ้ะ แอร์ราวเย็นฉ่ำทั่วทั้งคันนะคะพี่ขาเบาะนั่ง3แถวก็คือจะมีทั้งหมด3แถวให้เลย สภาพกริบจริงคุณพี่เผื่อแบบว่าเราวางของตอนคืนใช่ป่ะเขาก็จะมีไฟให้ด้วยค่ะคุณพี่ขา มาจากรับชมออปชั่นภายในกันต่อ คันนี้ใช้น้ำมันลายไว้ดูนิดนึงดีเซลนะจ๊ะ มาค่ะ ให้ดู warranty ศูนย์คันนี้นิดนึงจากพี่จ๋าเจ้าของเดิมคือดูแลรักษาดีมาก นี่ค่ะเช็คศูนย์ทุกระยะนะจ๊ะนี่เลย ดูแลรักษาดีจริงพี่ขาภายในคือกริปนะในส่วนของเบาะนั่งเห็นไหมไม่แตกไม่ขาดสักนิดเลยนะคะปรับไฟฟ้าให้คู่หน้าค่ะพี่ขาปรับเอนนอนได้ชื่อแบบนี้เลยจ้ะในส่วนของพวงมาลัยเขาเป็น multifunction เนาะคุณพี่เนาะควบคุมเครื่องเล่นได้นะคะรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงจ้ะมาพร้อมกับล็อกความเร็ว cruise control แล้วเขาก็จะมี paddle shift ให้คุณพี่ด้วยหน้าจอ touch screen สัมผัสเชื่อมต่อทุกความบันเทิงนะคะแอร์เป็นระบบออโต้เกียร์ออโต้ให้เช่นเดียวกันหัวเกียร์ก็หุ้มด้วยหนังมาให้เนาะช่องเชื่อมช่องชาร์จอยู่ตรงนี้เลยค่ะคอนโซลด้านหน้าตรงนี้เบรกมือไฟฟ้านะคะคอนโซลกลางเขาก็จะตกแต่งด้วยดำ piano black เนาะค่ะด้วยโครเมียมมีช่องวางแก้วน้ำได้ตรงนี้พักพิงแขนเขาก็คือบุหนังมาให้สวยๆเลยนะคะคุณพี่ขาคอนโซลด้านหน้าก็แบบว่าไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะแอร์แบ็กคู่หน้านะจ๊ะอันนี้คือยังไม่ได้ผ่านการสปาเนาะก่อนส่งมอบค่ะทางโชว์รูมก็คือจะล้างทำความสะอาดนะคะเช็คความพร้อมทุกจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ค่ะผ้าเบรกล้อเลอะเนาะทุกอย่างเลยจ้ะแล้วก็จะมีบริการดีๆอีกหนึ่งบริการนะคะบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยเนาะเผื่อแบบว่าขับรถไปต่างจังหวัดค่ะแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับตัวรถคุณพี่โทรเรียกได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะกุญแจ 2 ดอกครบเลยค่ะพี่ขาในส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังมาดูนิดนึงค่ะสภาพเบาะก็คือสวยเหมือนเดิมสวยทุกคันค่ะพี่ เป็นเบาะหนังแท้นะจ๊ะค่ะถ้าเกิดว่าขึ้นห้องผู้โดยสารด้านหลังเนาะคุณพี่ก็พับเบาะแบบนี้ก็ได้ยกขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้งานง่ายๆนะคะคุณพี่ขาตรงนี้ก็ดึงเพื่อพักแขนได้นะคะคุณพี่ขานั่ง3ท่าน4ท่านสบายๆเลยมีจอกลางให้ค่ะดูหนังฟังเพลงในระหว่างการเดินทางเนาะคุณพี่น้องพลาสติกที่มายังไม่แกะออกเลยรอเนื้อคู่อยู่นะจ๊ะระบบไฟใช้ได้ปกติค่ะพี่ขาปรับแอร์ control แอร์ตรงนี้ได้เลยเห็นไหมช่องลมแอร์ทุกส่วนเลยนะคะสำหรับใครที่หารถครอบครัวสักคัน คันนี้เป็นรถครอบครัวขับ2แล้วจ้ะพี่จ๋าหารถครอบครัวสักคันแวะมาดูรถตัวจริงก่อนได้ค่ะพี่แนะนำคันนี้เลยแล้วกันเนาะ Mitsubishi Pajero Sport เครื่องยนต์ 2.4 รุ่น GT Premium นะคะสำหรับคันนี้ 848,000 ผ่อน 14,000 จัดได้เต็มไม่ต้องดาวได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เครดิตดีของพี่ขาดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.89% เท่านั้นอยากทราบรายละเอียดเจ้าคันนี้เพิ่มเติมนะติดต่อมาหาเนยได้เลยค่ะ